สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกเลขต่องวดครับผม บอกเลขต่องวดของแม่จันครับ จำได้บ่ครับแม่จันที่เพิ่นเคยให้เลขต่องวดที่บ่าวหน่องไปวัดหลวงปู่หมุนรอบนั้น ที่เพิ่นให้ไว้ เพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นไปบุญสังฆทานเพิ่นได้เลขมา เพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง เพิ่นว่าลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าเลขตัวนี้หลวงปู่อยู่วัดเพิ่นให้มาเพิ่นว่า ปู่ให้มาเม็ดเดียวหางเดียว เลขที่เพิ่นไปเฮ็ดบุญมาเพิ่นว่า เพิ่นเห็นกันกับบ่าวหน่องเพิ่นก็เลย อยากเอามาแบ่งปัน ก็เห็นกันโดยบังเอิญอีกคือกัน บ่าวหน่องก็ว่าเออแปลกคือกัน บัดอยากบัดอยากเจอกันบ่เจอบัดได้เจอก็ได้เจอกันโดยบังเอิญ ลองมั้งครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขปู่เพิ่นให้มาเม็ดเดียวตัวเดียวเพิ่นว่าเลขบุญสังฆทานเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เลย เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เลยเพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าปู่บ่บอกเป็นคำเว้า ปู่เขียนใส่กระดาษให้แล้วก็ยื่นให้ เพิ่นฮู้จักกันกับหลวงปู่แล้วเพิ่นไปวัดเพิ่นไปบุญสังฆทานเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้ไว้ เพิ่นว่าอย่าลืมเลขเก่าอย่าถิ่มเลขเก่าเพิ่นว่า ก็เลยเรียกว่า ปะ เลขเก่าแม่ก็งามเด้ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่นให้เลขเก่าเดี๋ยวเว้าเลขเก่าเพิ่นก่อนงวดที่แล้วเพิ่นให้เลขเก่าไว้ก็คือ แปดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ ที่เพิ่นให้ไว้เลขเก่างวดที่แล้วถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปย้อนไปเบิ่งคลิปได้ครับแต่ว่างวดนี้ เลขเก่าของเพิ่นสลับตำแหน่งครับ เพิ่นบอกว่าเลขเก่าสลับตำแหน่งเพิ่นให้มาเลขเก่าเด้อเอาเลขเก่าก่อนก็คือสามศูนย์แปด กับสามศูนย์เก้า นี่คือเลขเก่า แล้วเพิ่นว่า มีเลขเพิ่มมาอีกเพิ่นว่าก็คือ แปดห้า กับแปดเก้า อันนี้คือเลขที่เพิ่นให้มา แล้วก็ เพิ่นว่าลองลองพิจารณาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมแตกแล้วออกเหรียญนำเพิ่นว่าสินะอย่าลืมแตกออกออกเหรียญนำบ่าวหน่องเลยว่า สามศูนย์นี่ยังติดมาอีกอยู่เนาะแม่เนาะเพิ่นว่าก็บ่ฮู้แต่ว่าแม่ยังมักอยู่เพิ่นว่าแม่ยังมักอยู่ มันบ่ออกไปไสดอกมันก็สิออกวนๆเวียนๆอยู่กับเลขตัวเก่านี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ แต่ว่าแม่ยังมักอยู่แปดโอ้เก้า สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้าอันนี้คือเลขตัวเก่าเด้อ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็คือแปดห้ากับแปดเก้า นี่คือเลขตัวเก่าของแม่เพิ่น เพิ่นบอกว่า อย่าเพิ่งถิ่ม ให้ซื้อติดไว้นำแน่ถ้ามักเด้ถ้ามักให้ซื้อติดไว้นำแน่จักห้าบาทสิบบาทพอได้ลุ้นเพิ่นว่าจังซี่นะ อย่าเพิ่งถิ่มไปเลยเพราะว่า เพื่อมันมาเพราะว่างวดนี้เลขล่าง อาจสิเป็นศูนย์หรือเลขบนอาจจะมีศูนย์แต่ว่าอย่าลืมตัดเลขเพิ่นมักจังซี่ อ่ะบัดนี้เลขที่หลวงปู่บอกมาครับ เม็ดเดียวตัวเดียวที่เพิ่นไปวัดบุญสังฆทานมา หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าครับ หกเจ็ดเก้าอันนี้ก็คือเลขที่เพิ่น บอกว่าหลวงปู่ให้มามือบุญสังฆทาน หกเจ็ดเก้าครับ เลขแม่จันครับตัวเดียวเม็ดเดียว ลองพิจารณามั้งครับแตกออกน้ำ แตกออกสองตัวน้ำ ขันบ่แตกออกแล้ว บ่แน่ อาจสิมา หน้าหลังอาจสิมาหกเจ็ดอีกหรือจังใด อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด ลองครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขหลวงปู่ให้มาหกเจ็ดเก้า เม็ดเดียวตัวเดียว เพิ่นไปเฮ็ดบุญสังฆทานมาเพิ่นก็เลยเอามาฝาก เพื่อได้รับโชคไปนำกันดอกเพิ่นว่า แล้วก็เลขเก่าของแม่เพิ่นงวดที่แล้วก็คือสามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า ถ้าเลขสองตัวเพิ่นมักแปดห้ากับแปดเก้า อันนี้เลขเพิ่นมัก ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงแหละเบิ่งไว้ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากครับผม ฝนตกครับ ฝนตกเบิดมือเลย โอ้เบิดคืนเลย ตอนแรกบ่าวหน่องว่าสิไปหาตัวเลขตอนกลางคืน ลองเบิ่งครับสิลองสิลองไปหาตัวเลขตอนตอนกลางคืนเบิ่ง ถามว่าย่านบ่ก็ย่านอยู่แต่ว่าเพื่อ เอฟ ซี ครับบ่าวหน่องก็จะไป หลายหมองครับที่บ่าวหน่องอยากไปอยู่แต่ว่า ทีมงานบ่พร้อม ทีมงานบ่พร้อมทีมงานก็ไปกะเสาเมียมนั่นล่ะทีมงานบ่พร้อม อยากไปยามกลางคืนเบิ่งครับอยากไปลองเบิ่งว่า ขอเลขยามกลางคืนมันสิเป็นจังใด ก็คือเคยๆไปแหละแต่ว่า เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่ในการไปขอ เดี๋ยวจะมี อยู่หม่องนึงพุละ วันพระสุดท้าย วันพระสุดท้ายบ่าวหนองจังสิไป นัดแนะกันไว้แล้วเตรียมการไว้แล้ววันพระสุดท้ายบ่าวหนองสิไป แต่ว่าไปรอบนี้ไปยามกลางคืนครับ คอยติดตามนะครับคอยติดตาม แล้วก็เลข หลายๆอย่าง เลขไอ้ไข่ก็ยังบ่ทันได้ขอเลขหลวงปู่สวงก็บ่ทันได้ไป ไปแน่นอนครับ หลายคนบอกว่ารอครับรอ แล้วก็หลวงปู่สวงวัดป่าโนนหนองคู งวดที่แล้วก็เขาเจ็ดแปดเนาะเขาเจ็ดแปดแต่ผู้ใดได้เบิ่งก็อาจจะเห็นแล้วก็อาจจะได้รับโชคกันไป งวดนี้เป็นจังไดเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามแล้วก็ไปขอต่องวดปู่เนาะ ปู่เมตตาเสมอครับแล้วก็ แม่ฮันนี่แม่ฮันนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนบ่าวหน่องสิไปพระแรกหรือพระสุดท้าย เดี๋ยวให้พิจารณาก่อน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกยามแลง ฝนตกยามแลงเดี๋ยวถ้าพระนี่ฝนตกก็อาจจะบ่ได้ไปอาจจะไปพระสุดท้าย ก็คอยติดตามนะครับเนาะ เลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องยังบ่ทันได้ให้ปานใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกอีกทีนึงว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้ แล้วก็มักตัวใดเป็นพิเศษ ของบ่าวหน่องเองนะ หลายคนก็บอกว่า อยากฮู้อยากเห็น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกครับแต่ตอนนี้ยังบ่ทันบอก เก็บไว้ก่อน อ่ะครับ เลขแม่จันครับเลขหลวงปู่ให้มาบุญสังฆทานก็คือหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้า ลองมึงครับลองพิจารณาเบิ่ง หกเจ็ดเก้ามักบ่ มักก็ซื้อไว้บ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนแล้วก็เลขเก่าของแม่เพิ่น สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า แปดห้า แปดเก้า เลขอาจารย์นิรนามบ่าวหน่องก็รอครับ รอหลังวันพระ รอหลังวันพระครับบ่ฮู้ว่า พระใดพอเพิ่นสิให้มาถ้าเพิ่นให้มาพระแรก หลังพระแรกเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฝากเอาคลิปมาลงให้เบิ่ง แล้วก็รอพอบุญนำ รอพอบุญ พอบุญก็เกือบแตกสามตัว แล้วก็ หลายๆคนครับ แม่แม่สีอีก แม่สี แม่วาดแม่นง หลายคนอยู่ครับ ที่เพิ่นจะให้เลขมา บ่าวหน่องเป็นหยังคือจังว่า คือตามได้ผู้เก่าแต่ เพิ่นมัก คนมักเลขครับคนมักเลขแล้วก็คนอยากแบ่งปัน บ่าวหน่องก็เลยพยายามตามตัวเลขมาให้ แม่สีก็ให้เลขแม่นครับ แม่นงแม่วาดก็ให้แม่น แล้วก็ เลขเมืองเขมรตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ แล้วก็เลขฝั่งลาวก็ยังบ่ทันมา บ่าวหน่องก็ ทักไปหาไอ้หนุ่มสกลอยู่ เพิ่นบ่ทันว่านำเพิ่นว่า เพิ่นยังนิ่งๆอยู่แต่บ่แน่ครับอาจสิมีเซอร์ไพรส์ของไอ้หนุ่มสกลก็ได้ คอยติดตามครับเพื่อเพิ่นให้มา บ่าวหน่องว่าให้เลขแหน่เพิ่นก็บ่ปากเออน่าเพิ่นนะมีแต่ว่าเออน่าเออน่าเพิ่นว่า จะได้กัดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันครับผมย้ำอีกรอบนึงครับผมหกเจ็ดเก้า สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า แปดห้า แปดเก้า เลขแม่จันครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ